ครับสุขเสมอมันเสมอมันเครือใหม่ได้อความเจ็บจะสะไดความไข่จะสามีพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎร อันเป็นที่เคารพรักทุกๆท่านครับวันนี้กับผมชุมพรนามบุตรดีครับ จากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับพี่น้อง วันนี้ก็ นำมาพี่น้องมานำมาพบพ้อกับรถไถ สี่สิบห้าแรงม้านะครับยี่ห้อคูโบต้านะครับพี่น้องครับ รุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด dt นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเอกสารครบนะครับพี่น้องครับ อุปกรณ์มีอยู่สองชิ้น นะครับมีด้านหน้าตราสั่ง ผ่านหลังเป็นผ่านพรวนนะครับ อันนี้เปลี่ยนไฟตาให้นะครับยาง ยางดีนะครับพี่น้อง เก็บรั่วซึมให้แล้วนะครับ เพิ่งล้างเสร็จนะครับ ยางถือว่าพอใส่ทั้งสี่เส้นนะครับ นี่คันนี้เจ้าของเก่าเพิ่นเช็คศูนย์มานะครับก่อนสิ อ่า จำหน่าย นะครับเช็คศูนย์มา ครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับ เปลี่ยนน็อตให้ ข้างหลังอ่าเป็นสนิมจักน้อยนะครับแต่ก็ บ่ลึกนะครับ เหล็กโค้งหลังคายังคมนะครับแต่ว่า สร้างเพิ่นก็เปลี่ยน อ่าน็อตเปลี่ยนหยังให้ แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ อุปกรณ์อ่าราวขาเกียร์นะครับ มันก็เปลี่ยนให้นะครับ มันเข้าง่ายแล้วครับพี่น้อง ระบบเข้าการเข้าเกียร์ของ สี่ห้า นะครับจะมีรวมอยู่หม้องนั้น แต่ว่าตอนนี้เพิ่นแก้ไขให้แล้วนะครับ ผานเป็นผานเฮ็ดสีให้ไหมนะครับ ผาน เป็นผานสองสี่หก หกใบนะครับ ใบก็สิเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ ประมาณนี้โครงใหญ่นะครับ ยางข้างนี้ ดีนะครับ น็อตตัวใดเพิ่นมันเก่าเพิ่นเปลี่ยนให้นะครับ ไม่ผุนะครับ นี่แล้วขาเกียร์ครับ ระบบขาเกียร์ เข้าง่ายเข้าดี กระชับนะครับแน่นกระชับดี เปลี่ยนเบาะให้นะครับคันนี้ราคาอยู่ หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท เอกสารครบนะครับเครื่องดีนะครับพี่น้อง เครื่องไม่ค่อยแกะนะครับ เครื่องเดิม แต่ก็เคย เคยเปลี่ยนคานนะครับ เดิมเดิม ลองติดเครื่องไปลองเบิ่ง ช้าจังน้อยนะ พอวินใช้งานได้ ลงไปนะฮะ ไฟหน้ากระติดครับ ปั๊มอยากซ่าน้อยหนึ่งนะครับ ปั๊ม คอนโทรลใบมีด ช้านิดนึงนะครับ เห็นเห็นไทยปะ น้ำใส่ไหม น้ำวนดีครับ <coughs> รถทำงานได้สองพัน ห้า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท เอกสารครบนะครับ แน่นดี พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์หกสองแปดสองห้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ศูนย์หกสองแปดสองห้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์ครับขอบคุณพี่น้อง ผู้ติดตามสุภูสุขคนครับ สวัสดีครับ